นะครับ ผมมีเอกสารฉบับเล็กๆนะครับที่มอบให้
แต่ว่าขนมไม่มียี่ห้อก็ไปขาย ใน ละแวกใกล้เคียงในพื้นที่จังหวัดสงจังหวัดตรังนะครับจนกระทั่ง ผมได้มาทำงานในในสงขลาก็เห็นว่า เนื่องจากโกไข่นี่ก็เหมือน เหมือนป้าเหมือนพ่อคนหนึ่งของผมนะครับก็คือเป็นน้องของป้า เราก็อยากจะให้ขนมที่ที่โกไข่ทำเนี่ยขายดี ผมก็เลยออกมาขายจากนั้นก่อนหน้านั้นผมทำงานอยู่บริษัท ซิโนไทยนะครับซึ่งทำโรงไฟฟ้าจะนะอยู่ก็ อยากจะตอบแทนให้ให้มีช่องทางในการขายมากขึ้นจนกระทั่ง จนถึงทุกวันนี้มันก็ผ่าน ล้มลุกคลุกคลานมาก็พอสมควร แต่สิ่งหนึ่งที่โกไข่สอนอยู่เสมอว่าความจริงใจต่อลูกค้าซึ่งต้องมีอยู่ตลอดนั้นก็ยังติดอยู่ใน ตัวผมอยู่ตลอด โดยหวังว่าวันหนึ่ง เราก็อยากจะพัฒนาท้องถิ่นไม่ว่าจะเป็นที่ตรังหรือที่นี่ซึ่งเป็น หม้อข้าวหม้อน้ำของโกไข่ให้ดียิ่งขึ้น นะครับก็เป็นปณิธานที่ผมได้ได้ตั้งไว้ตลอด นะครับตอนนี้ก็มี ขนมบ้านโกไข่มียี่สิบเก้าสาขาก็จริงแต่ว่าดูแลพนักงานในร้านร่วมสามร้อยห้าสิบคน ซึ่งก็ต้องขอขอบคุณโอกาสที่มอบให้โกไข่มาตลอดยาวนานมาสิบห้าปีในในพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสงขลานะครับ ขอบคุณมาณโอกาสนี้ครับก็ ประมาณนี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณ